ค่ะ
ท่านผู้ชมย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะในช่วงสมัยต้นรัชกาลที่ 9 ตอนนั้นเนี่ยเกิดโรคเรื้อนระบาด
อืม ค่ะ อ๋อใช่ในอดีตอืม
ใช่ปัจจุบันเนี่ยหายหมดแล้วโรคเรื้อนนะครับท่านผู้ชมฮะผู้ป่วยโรคเรื้อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นนะฮะก็เรียกว่าเป็นที่น่ารังเกียจของคนในสังคมนะครับ
ค่ะ อืมๆใช่
ย้อนกลับไปนะฮะปี 2501 ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะพระองค์ท่านทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาที่อยู่อาศัยผู้ป่วยโรคเรื้อนครับแล้วก็ได้สร้างตึกหลังแรกเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เรียนรู้รักษาผู้ป่วยโรคเรื้อนด้วยนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้สามารถระงับยับยั้งไม่ให้โรคเรื้อนเนี่ยระบาดเข้าสู่สังคม
ค่ะ
ที่สถานพยาบาลพระประแดงนะครับแล้วก็ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าสถาบันราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ชื่อสถาบันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหมายความว่าพระราชาและประชาชนย่อมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับ และตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตนะครับชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนและผู้ป่วยเนี่ยก็เลยร่วมกันสร้างสะพานในโรงพยาบาลขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแล้วก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณซึ่งปีนี้ครับก็ได้จัดพิธีอุปสมบทหมู่ซึ่งก็มีลูกหลานผู้ที่ได้รับความเมตตาจากพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายแด่พระองค์ท่านนะครับจัดโดยชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อได้รับเกียรติจากนายแพทย์อเนกมุ่งอ้อมกลางผู้อำนวยการสถาบันราชประชาสมาสัยนายประเทืองแซ่เอียะประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อนะครับ
ค่ะ
และนายยุทธชัยกังวานสิทธิ์ประธานชุมชนปู่เจ้ามาร่วมในงานด้วยครับเดี๋ยวฟังรายละเอียดกันหน่อยครับ
ผมนายแพทย์อเนกมุ่งอ้อมกลางนะครับผู้อำนวยการสถาบัน ราชประชาสมาสัยครับ วันนี้ก็เป็นงานจัดงานรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้ มีส่วนสำคัญที่จะให้มา นำมาสู่ วันของวันที่สำคัญคือวันราชประชาสมาสัยทุกวันที่ 16 มกราคมของทุกๆปีก็มีการจัดงานมีสองนัยยะในการจัดงานในแต่ละครั้งนะครับครั้งหนึ่งเรื่องใหญ่ๆที่เราต้องการจัดงานนี้ก็คือหนึ่ง รำลึกถึงพระองค์ท่านที่ได้มีพระมหากรุณาธิคุณที่มอบให้กับผู้ป่วยในชุมชนและก็ผู้ป่วยโรคเรื้อนทั้งประเทศที่ทำให้แก้ไขปัญหาภาวะโรคเรื้อนให้หมดจากประเทศไทยส่วนที่2ก็คือส่วนที่รณรงค์ในการคัดกรองและก็ค้นหาผู้ป่วยรายใหม่ที่มีอาการโดยเฉพาะผู้สัมผัสร่วมบ้านนะครับ เกณฑ์สำคัญก็คือผู้สัมผัสร่วมบ้านเนี่ยจะต้องรู้และก็รู้ตัวเองว่ามีความเสี่ยงที่จะติดโรคเรื้อนได้นะครับก็การรักษาการรู้เร็วแล้วก็รักษาก็จะสามารถป้องกันที่ไม่ให้โรคนี้ไม่สามารถแพร่กระจายเข้าสู่ชุมชนและก็ครอบครัวได้ดังนั้นก็2เรื่องที่เราจัดงานในวันที่ 16 มกราคม 67 จัดกันทุกปีครับวันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่มีความประทับใจครับกับการทำงานร่วมกับชุมชนที่เห็น ทุกคนเข้ามาร่วมงานแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านได้ พร้อมๆเพียงกันทั้งชุมชนและจริงงานของเราเองก็จัดตั้งแต่ตอนเช้าในส่วนของราชการแต่จริงๆพอเข้ามาทำงานร่วมกับชาวบ้านที่เห็นความรู้สึกจริงๆจากชาวบ้านที่เคารพถึงพระองค์ท่านก็จะทำรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ น้อมนำสิ่งที่พระองค์ท่านได้มอบหมายให้ดำเนินการต่อแล้วก็เป้าหมายให้มันทำงานให้บรรลุเป้าหมายตามที่พระองค์ท่านได้ฝากทิ้งไว้กับภาวะโรคเรื้อนที่มีอยู่
วันนี้นะคะวันที่ 16 มกรานะคะวันราชประชาสมาสัยวันก่อตั้งมูลนิธิราชประชาสมาสัย นะคะ ที่มาของสถาบันราชประชาสมาสัยที่นี่นะคะก็จะเดี๋ยวให้คุณบุญส่งทองเอี่ยมพูดถึงความ ซาบซึ้งหรือความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะค่ะ
ครับผม บุญส่งทองเอียบนะฮะ ที่พวกกับผมและท่านประธานชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อนะครับท่านประเทืองแซ่เอี้ยซึ่งเป็นผู้นำของพวกกับผม ได้น้อมใจร่วมกันจัดงานขึ้นก็เพราะว่าพวกกับผมได้สำนึกในพระกรุณาพระมหาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านให้ทุกสิ่งทุกอย่างพวกผมได้มีวันนี้ มาตลอดเท่าทุกวันนี้พวกผมจึงสำนึกในพระกรุณาพระมหาธิคุณของพระองค์ท่านจึงได้น้อมใจกันสละทรัพย์ร่วมกันกับท่านประเทืองแซ่เอี้ยแล้วก็ประธานชุมชนหมู่7พร้อมทั้งพี่น้องผู้ป่วยในสถาบันราชประชาสมาสัย จัดงานเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านทุกปีตลอดมานะครับ
ก็ในนามของตัวแทนนะคะ ของผู้ป่วยสถาบันราชประชาสมาสัยนะคะซึ่ง สิ่งที่พวกท่านประเทืองแซ่เอี๊ยะมีความตั้งใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือ สโลแกนของงานเรานะคะเพราะวันนั้นถึงมีวันนี้วันที่พระองค์ท่านเสด็จมาถึงได้มีพวกเราในวันนี้วันที่เรา ครอบครัวของผู้ป่วยโรคเรื้อนได้เข้ากลับเข้ามาอยู่ในสังคมได้รับการยอมรับจากสังคม อันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ทุกๆงานที่พวกเราได้รับการช่วยเหลือนะคะ